ชาวราศีกรกฎคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์ พยากรณ์ดวงชะตาราศีกรกฎระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เริ่มศักราชใหม่เข้ามาได้ ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ มาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ราศีกรกฎท่านผู้เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม การงานขอให้คุณเตรียมตัวรับความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้ให้ดีนะครับ ดวงชะตาชาวราศีกรกฎต้องจัดการงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน งานของคุณค่อนข้างยุ่งยากมากในช่วงนี้ การเงินนะครับมีเกณฑ์เงินปลิวจากกระเป๋ารายวันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ควรระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ให้มีสติในการใช้จ่ายให้มากนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นคนมีคู่ช่วงนี้คุณและคนรักจะมีเหตุให้ขัดแย้งกันเล็กน้อยนะครับ แต่จริงๆในใจก็ยังรักกันอยู่นะครับ ส่วนคนโสดช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดจะมีโอกาสได้คุยกับใครบางคน แต่ยังไม่ถึงขั้นคบหาดูใจกันนะครับ ทุกอย่างนะครับให้ดำเนินชีวิตด้วยการมีสติและก็รอบคอบนะครับ ย้ำการดูดวงนะครับ เป็นเพียงแนวทางของชีวิตนะครับ เป็นเข็มทิศชี้นำทางเท่านั้น แต่ไม่ใช่คำประกาศสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตใครได้ ทุกอย่างอยู่ด้วยมือเรานะครับ ส่วนท่านใดไม่ทราบว่าตัวเรานะครับ เกิดราศีเดิมราศีแท้นะครับ เป็นราศีอะไรนะครับ ก็สามารถส่งวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็มาที่ทางโปรไฟล์นะครับ ที่โปรไฟล์อาจารย์ สามารถส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ตรวจเช็คให้ได้ว่าตัวท่านเกิดราศีอะไรแน่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อาจารย์ขอให้กดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไว้ดูเพื่อทบทวนหรือกดแชร์ให้คนที่รัก เพื่อที่จะได้ทราบดวงชะตาราศีกรกฎนะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมธนภัทรเทวทำนาย